ปุจฉา ประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยจริงหรือไม่ วิสัชนา ถ้าจะพูดถึงว่าความหมายของประชาธิปไตย ผมก็คงต้องอ้างอิงคำพูดของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา อับราฮัม ลินคอล์น ก็คือ ประชาธิปไตยก็คือการปกครองของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชน คำถามคือ ประเทศไทยเป็นการปกครองแบบนั้นจริงหรือไม่ ก็คงตอบว่าไม่จริง เพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยหรือว่าการปกครองของประเทศไทยนั้น กฎหมายสูงสุดที่ควรจะออกแบบโดยประชาชน ก็ไม่ได้ถูกออกแบบโดยประชาชนอย่างแท้จริง ในทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาการออกแบบกฎหมายรัฐธรรมนูญ มีส่วนมากเลยก็คือมาจากการรัฐประหารและฉีกรัฐธรรมนูญเก่า และออกแบบรัฐธรรมนูญใหม่โดยคณะรัฐประหาร โดยอ้างความชอบธรรมในบางส่วนก็คือการทำประชามติ โดยที่การรณรงค์ทำประชามตินั้น ก็ไม่ได้เปิดกว้างให้เกิดการแสดงความคิดเห็นได้อย่างแท้จริง มีการปราบปรามผู้เห็นต่าง มีการขู่เข็นคนที่ออกมาพูดคัดค้านกับประชากับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ยังเห็นได้ชัด ดังนั้นประเทศไทยไม่เคยเป็นประชาธิปไตย ประเทศไทยปกครองโดยระบอบคณาธิปไตยหรืออำนาจอธิปไตย อำนาจธิปไตยหมายถึงว่าแสวงหาอำนาจ การปกครองของประเทศไทยคือเคารพในผู้ปกครอง เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นทหาร เป็นหัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติ หรือหัวหน้าคณะรัฐประหารใดๆ นั่นคือคณาธิปไตยเต็มรูปแบบ เรามีในบางช่วงเวลาที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ได้ลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่างๆนานาก็ตาม แต่ว่าอย่างไรก็ตามผลการเลือกตั้งนั้นก็ไม่ได้สะท้อนเจตจำนงของประชาธิปไตยอย่างแท้จริง หรือเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริง เห็นได้ชัดจากผลการเลือกตั้งสองครั้งที่ผ่านมาก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า ผลการเลือกตั้งนั้นไม่ได้สะท้อนเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริง ดังนั้นนี่คือการบอกได้ว่าประเทศไทยไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตย ขอฝากให้ช่วยพิจารณาครับ สวัสดี